ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรกันไปหมด
เออ เดี๋ยวกูเตรียมปืนที่นั่งยิงรถได้ก่อนสัตว์เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูไปซื้อไอ้นี่แป๊บ
โอ้ปืนสั้นมึงถือปืนยาวไปนะ
ฮาร์เลย์ เออ
กูจะยิงแม่งให้ร่วงเลย ปืนอะไรยิงดีวะเฮีย
เหี้ยกูจะ advance แล้ว
ไม่กระสุนเยอะนี่ปืนอะไรวะ
M249
ไม่ใช่ปืนสั้นดิ
ปืนสั้นกระสุนเยอะ
SF
บล็อก21
ๆบล็อกใช่16นัดวะหรือ13วะเฮ้ย M9 ก็ได้นะ M9 Beretta
เฮ้ย ไอ้นี่ไง HS นะไอ้ HS ไปอะ
เออ HS
เอ
HSSF
H19 เหี้ยอะไรทั้งอย่างอ่ะ
19นัดมั้ง
เออ
เออเออใช่ใช่ใช่เนี่ยเยอะดิ มันจะไปยังไงเฮียบอกมันล็อกก่อนเดี๋ยวบอกมันล็อกก่อน
เร็ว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  ฮัลโหลนายนาย
ไหนรีบอ่ะ
นายนายนาย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนไปไหนแล้ววะ ไอ้เหี้ยมึงหายไปไหนวะน่ะ
มันรู้พี่มันรู้
เหมือนรู้อะ เหี้ย
มันไปไหนวะมันจะไปไหนได้วะ
Trying to rob the place. I guarantee it.
ฮะดิมันจะไปไหนได้วะ
ก็รถมันหายไปไหนอะเมื่อกี้มันจอดอยู่ตรงนี้อะ
มึงเรียกรถใหม่เลยไป ของเราอะ
เดี๋ยววิ่งมันวิ่งมากดขายทำไงมันรอมันไปก่อนดีเหี้ย
มึงมันมีล็อกเหรอวะมีล็อกขายวะ
ไม่มีไม่มีกดมามันไม่มีล็อกแต่มีล็อกขายป่าวะดิว
บอทอะมี
เออ
เฮ้ยมันจ้องมอไซค์เราอะ <laughs> เสียใจด้วยไอ้น้องมอไซค์กูล็อก
กูล็อกไว้กูล็อกไว้
อืม
เออมึงก็ถอดล็อกอันนั้นมาดิไอ้เฮีย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถอดล็อกอันนั้นมาไอ้ดิ
ครับ เดี๋ยวดิเฮียมันก็เอาไปดิ
เดี๋ยวกูคอมให้แป๊บนึงใจเย็น
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
มันก็ซ้อนพี่อะ
ก็ซ้อนไม่เป็นไร
ชื่อจริงผมเหรอครับ
ซ้อนเราก็ลงได้ดิ
ชื่อจริงก็ได้ครับถ้านายอยากบอกอะ ชื่ออะไรเหรอครับ หล่อไหม อุ้ยมันยิงมันจุดมาว่ะยิงหัวทะลุโลกชื่อเหี้ยอะไรวะ
ชื่อตี้อะไรนะ
ชื่อเท่จัง
ดิบดิบดิบมากูถอดล็อกให้มึงละ
ยิงหัวทะลุโลก
ผม solo
เก็บมาเก็บ
ไม่มีตี้เหรอ
player ครับเพิ่งเข้าเซิร์ฟมาเลย
เก็บนะเก็บนะ
PVE เปล่า
หัวเปล่ามือ
ไหนวะ เก็บละ เพิ่งเข้าเซิร์ฟมาเหรอครับ
เพิ่งเข้ามาวันนี้ตอนเช้าเลยครับ
มาคนเดียวหรือว่ามากับตี้ครับ
เฮ้ยกูไปยิงบอสเปล่าวะไม่ใช่คนละคน
คนเดียวครับ
เฮ้ยเขาเป็นโซโล่ว่ะ อยากเล่น PVE หรือ PVP ครับ
ที่เราไปเลดบ้านมันเปล่าวะ
<laughs> ถามเหมือนสัมภาษณ์เลยไอ้เหี้ย
ผมได้หมดเลยครับ
ที่เราไปเอาบ้านเขามาวะเนี่ยผู้เล่นคนเดียวเลย
ไม่ได้ติด
เออเออว่ะเดี๋ยวอันนี้ บ้านนายมีบ้านยังอ่ะ
มีแล้วมีแล้ว
อ๋อใช่ประภาคารปะ
เรียกว่าบ้านเรียก เรียกบ้านไม่ได้หรอกครับน่าจะเป็นกระท่อม
กระท่อมเหรอ
เอ้ยถามดิตรงป่าC3 ป่ะถามดิ
ใช่ครับ เห็น อยู่ในป่าอยู่ไหนไม่รู้อยู่ในป่า
ถามดิถามป่า C3 ป่ะน้อง
ใช่ใช่กระท่อมตรง
แค่ล้อมรั้วไว้เฉยครับ
ป่าC3ป่ะครับ
ที่สามผมนึกว่าอยู่ฟรีครับ
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่อืมแล้ว นายอยากมีเพื่อนไหม เดี๋ยวเราไปพาไปหาเพื่อน
หรืออยากมีโจทย์
อยากมีเพื่อนหรืออยากมีโจทย์
อะไรนะครับ
<laughs> อันนี้
ดิฟเรียกมอเตอร์ไซค์มาเอาคันอื่นมา
ผม มีที่ครับไม่มีไม่มีเพื่อนไม่มี
คันนี้เดี๋ยวให้คนอื่นไป
ไม่มีเพื่อนเหรอ
อะไรสักอย่างครับ
เฮ้ย อยากขาดอะไรไหมขาดอะไรไหมเดี๋ยวให้
ถ้า
เอาไป
เออ
อยากได้ผม
ตั้งตัว
ตอนนี้ผมยังไม่มีเงินอะผมว่าจะ up skill ไออะไรนะครับ INT ครับ
ฮะไออ๋ออินใช่ไหม
อ๋อ กดซื้อบอกเขากดซื้อ
ใช่ครับ
อ่า รับ welcome pack ยังอ่ะ
รับไปแล้วครับ ขายไปแล้ว
อ๋อรับ
มีเงินไหมอ่าซื้อ
ตอนนี้ผมมีประมาณ19,000อ่ะ
ซื้อโมดูล
โมดูลใช้คอยซื้อนี่ซื้อได้เลย
ไม่รู้พอไหม น่าจะซื้อได้แค่อันเดียว
มันใช้ coin ซื้อได้เลยในดิสนะครับ
เงินในก็จะไม่มีแล้ว
เออ
คอยใช้ coin เท่าไหร่วะ
ได้ครับ
ไอ้ดิฟไดยินเสียงว่ากดไมค์พูดได้ยินไหม
มึงเปิดดิเปิดใหม่ดิ
อ้าวเฮียไม่ได้ยินวะกดตัวอะไรวะ
กด B กด B
อ๋อกูกดตัว N เฮีย
เอางี้เดี๋ยวนายมี skill ยัง
skill อะไรครับ
skill ปืนไง ปั๊ม skill อ่ะ
สัก skill อะไรครับตอนนี้ ผมมีแค่ปืนพกพื้นฐานครับ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวมานี่มานี่มานี่
ดูให้หน่อยดิใน YouTube ของเขาอะ
เดี๋ยวผมพาปั๊ม
ใน iPad อะเป็นพรีเมียมปะเช็คให้หน่อยดิ
What's up? Guns come unloaded.
กูใจดีกับมันหน่อยแล้วกัน
Security reasons.
เดี๋ยวกูไปกดเงินให้มัน50,000แล้วกัน
เออ